มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีของเล่น Shodo Super Liveman นะผม ก็ Liveman เนี่ยเป็นกระบวนการห้าสีที่เราชอบมากนะ ด้วยความที่มันเรียงสี แบบแปลกๆด้วย ไม่มีสีชมพู ผู้หญิงเป็นสีน้ำเงิน Blue Dolphin แล้วก็สมัยเด็กๆเนี่ย มันก็ฉายอยู่ช่องเจ็ด กลับไปดูทุกวัน ที่มันฉายแต่ก็จะมีคันนูนคันนี้บ้าง จำไม่ได้ว่าดูถึงจบหรือเปล่า แต่ก็มีหลายตอนที่อยู่ในความจำนะ ก็เลยรู้สึกแบบ เป็นหนึ่งเรื่องที่เราชอบ โห Yellow Lion Black Bison Red Falcon Green Sai Blue Dolphin ตอนเด็กๆก็ไม่เคยสงสัยหรอก อ่ะ ข้อแรกเลยมาดูกัน ทำไมหน้าอก Yellow Lion ถึงไม่เป็นสีขาวเหมือนทุกคน โตมาถึงเพิ่งจะรู้ว่าเขาบอกว่าพอเป็นสีขาวแล้วมันกลืน ส่วนอีกข้อหนึ่ง ทำไมถึงไม่ใช่ Green Rhinos ทำไมถึงเป็น Green Sai อันนี้ไม่รู้ น่าจะคงให้คล้องจองกับ Green Sai Black Bison ละมั้ง ก็เดาไม่ถูกจริง มา เรามาออกกันดีกว่า แทนแทน ยืนเรียงกันห้าคน สวยอะ เอ๊ะ นี่มันโกออนเจอร์หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็คือ พูดตรงๆว่าเขาเรียงสี เขาเรียงสีแบบโกออนเจอร์นะผม เอ๊ะ ต้องบอกว่าโกออนเจอร์นะเรียงสีเหมือนเขา แหมมันน่าจะมี part เปลี่ยน ให้ แบ็คไบสันเนี่ยเป็นใส่กระโปรงนะ เหมือนที่โกไคเจอร์ ที่โกไคพิงค์ได้เปลี่ยนมาเป็น แบ็คไบสัน แล้วก็ส่วนสีชมพูก็เอากระโปรง เอ้ย สีฟ้าก็เอากระโปรงออกได้ ไอ้สีน้ำเงินก็เอากระโปรงออกได้ ด้านข้างอย่างนี้นึงนะ คือด้านข้าง นี่กล่องด้านหลัง โอ้โห part ของเล่นเสริมนี้ยิบย่อยมาก โอ้ ด้านข้างนี้จะเป็นสีแดงคนเดียวเลย อย่างเท่เลยนะ นะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะ เฮ้ อืม อืม Red Falcon ซึ่งตอนแรกสมัยเด็กเราสับสนมากเลย เอ้ยทำไม Red Falcon ถึงหน้าตาเหมือน Red Hawk ใน Jetman นะ อืม สีเขียว Green ไซ นี่แหละ อืม ไม่มีพากระโปรงถอดออกเนาะ อืม เอาสีดำ เป็นการติดสติกเกอร์ที่ยาวนานมากๆครับผม รายละเอียดอะเขาแบบว่าปลีกย่อยสุดๆอะ โหเหนื่อยมากอะ พูดเลย มาเดี๋ยวเรามายืนตามตำแหน่งกันหน่อย สีเขียวตรงนี้ สีน้ำเงินตรงนี้ โอ้โห นี่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ นี่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ ติดสติกเกอร์นะ เพราะว่าโอ้โห คนติดเองยังเหนื่อยเลยอะ อึบอึบ อืมอืมโอ้โห ดีไม่ทำตัวอื่นล้มไปด้วย อย่าทำอย่างนี้สิ Yellow Lion อืม ส่วน Red Falcon กลางสองมือเนาะ เฮ้ยเหนื่อยมากๆ เพราะว่าของเล่นเขาแบบว่ามันเป็นชิ้นเล็ก แล้วมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมาก มันเลยทำให้เรา ติดสติกเกอร์ได้ช้ามากๆ เต็มคันนะ ติดก็ไม่ตรงด้วย กากสุดๆ มาเดี๋ยวเรามาเรียงกันหน่อย เอ่อ เราคงไม่ ยืนท่าเท่ๆหรอกนะ ผมว่า หนักมาก สีแดง จะทำสีเขียวท่าเท่ซะหน่อย วางยากเชียว นั่นไง อืม โธ่ จะเกี่ยวล้มกันทำเพื่อ อืม อ่ะสีเหลืองดูนิ่งไปนิดนึง เดี๋ยวเปลี่ยนท่าหน่อย นี่ ก็ยืนเรียงกันสวยงามมาก ก็วันนี้เราจบการรีวิวของ Shodo Liveman ไปเท่านี้นะครับผม เหนื่อยมากขอบอก ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย